ต่อมาคือคำว่า学学ที่แปลว่าเรียนมีกี่ขีดอันนี้ขีดเยอะนิดนึงค่อยๆลองนับดูนะ อันนี้เขาดาว5แล้วกันเนาะ五四三二一ปิ้งปิ้งคำนี้มี8ขีดค่ะ นับถูกไหมเอ่ย一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六一二三四五六七一二三四五六七八มี8ขีดนะปึ๊บปึ๊บเนี่ยเราอาจจะมองว่าตัวนี้มันเหมือนตัวเลอถูกปะถ้าเราสังเกตมันคือตัวจื้อใช่ไหมเนี่ยเวลาเราเขียนจริงๆอะนิสัยของเรามันก็จะประมาณเนี้ยมันคือถ้าเรานับจริงๆมันประมาณ2ขีดใช่ไหมแต่หารู้ไหมว่าตัวจื่อเนี่ยค่ะที่จริงแล้วมันมี3ขีดมันเกิดจากอย่างนี้แล้วก็มันเกิดจากที่จริงมันต้องแนวนอนก่อนก็ได้นะหรือแบบนี้นึกออกปะมันก็เลยเป็น e เอซานอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันมี3ขีดอ่ะพามาดูเนาะเรามาดูกันว่าเขาเขียนยังไง1 2 3เนาะก็จะเป็นแบบนี้ e เอซานโอเคได้แล้วนะมาคือคำว่า学เนาะแปลว่าเรียนได้หมดเลย大学学校学生เนาะ大学อ่ะฮะถ้า大学ก็คือมหาวิทยาลัยถูกไหมคะถ้าเป็น学生ก็คือนักเรียนนักศึกษาเราใช้คำเดียวกันเลยนะ学生ก็คือนักเรียนหรือนักศึกษาก็ได้คือประเทศจีนอ่ะเขาไม่ได้มานั่งแยกแบบบ้านเรานะว่าแบบนักเรียนใช้ตัวนี้นักศึกษาพูดแบบนี้อะไรเงี้ยของคนจีนก็คือใช้学生เลยเหมือนเราซื้อไปเรียนที่จีนอย่างเงี้ยเราไปในนักศึกษาปอโทใช่ไหมเขาก็เรียกเราว่า学生เหมือนกันโอเคเนาะ大学学生แล้วก็学习ถ้า学习ก็คือ study อะค่ะแปลว่าเรียน学习เนาะแปลว่าเรียนอันนี้จะเท่ากับ study study ก็ได้หรือหมายถึงตัว learn ก็ได้นะก็คือการที่เราบอกว่าเรียนรู้อะค่ะไอ้คำว่าเรียนรู้ของเราแบบเรียนรู้แล้วได้อะไรตรงนี้เราก็ใช้学习เหมือนกันต่อมาคือคำว่าเหวินอ่ะลองนับดูมีกี่ขีด เขาดาวนะ三二一คำนี้有四个部首เรามาดูกัน一一二一二三一二三四คือคำว่าเหวินเนาะอย่างที่เรารู้ไปแล้วใน part แรกๆเลยเนาะ part 1หรือ part 2เนี่ยแหละเหวินเนี่ยมันจะแปลว่าภาษาแต่นอกจากภาษาแล้วนี่นะเหวินยังหมายถึงในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ หรือหมายถึงในเรื่องของการเขียนได้ด้วย ถ้าวัฒนธรรมเนาะคำนี้เราจะได้ยินบ่อยมากเลยก็คือคำว่าจงกัวเหวินฮวา จงกัวเหวินฮวา ก็คือเราไปเรียนวัฒนธรรมจีนอย่างเงี้ยค่ะเหวิน เอ้ยกัวหายไปไหน <laughs> จงกัว เหวินฮวา ก็คือวัฒนธรรมจีนถ้าสมมุติว่าวัฒนธรรมไทยใช่ปะ เราก็เปลี่ยนจากจงกัวเป็นไทกัวค่ะวัฒนธรรมจีน ไทกัวเหวินฮวาอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมไทยและ เหวินฮวาเป็นแบบนี้นะคือเหมือนเลข7อ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็คือเป็นฮวา แบบนี้นะ ปลายปากกามันไปตวัดอ่ะมันไม่เอียงอ่ะโอ๊ยทำไมไม่ยอมให้ฉัน เนี่ยมันจะลากตรงประมาณเนี้ยอ่ะได้แล้ว นี่คือคำว่าฮวา H U A นะ H U A ฮวาเฮอวาฮวาไม่โทฮวา ต่อมาคือคำว่าชื่อ ชื่อของเรามีกี่ขีดนะ ลองนับดูตัวนี้มีขีด เขาดาวนะ三二一คำนี้นะ有九个部首有九个เรามาดูกัน一一二一二三一二三四โอ๊ยโอ๊ยผิด 一二三四五一二三四五六一二三四五六七一二三四五六七八一二三四五六七八九โอเคครบ อย่างน้อยวิชานี้เราจะได้นะ1 ถึง 10อ่ะ <laughs> ชื่อเนาะเป็น อยู่ คือหรือแปลว่าใช่ก็ได้นะคะ是的อย่างเงี้ยเนาะ你是泰国人吗？是的。你是华人吗？是的。เราก็จะใช้แบบนี้ได้เลย